Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ที่บ้านคลองวังเกวียนหมู่ที่ 14 ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุล นายอำเภอศรีเทพเป็นประธานเปิดโครงการค่ายสาธารณสุขจิตอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้ของคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานี มีนางสาวภัทรวรินทร์ถาพร ในนามตัวแทนผู้จัดโครงการค่ายสาธารณสุขจิตอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้กล่าวรายงานว่าด้วยสภาพสังคมปัจจุบันการที่ประเทศไทยกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่สังคมแห่งผู้สูงอายุ ทั้งนี้ผู้สูงอายุผู้พิการจำนวนมากขาดการดูแลเอาใจใส่ ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง หรืออยู่กับเด็กในวัยเรียนและก่อนวัยเรียน โดยบุตรหลานวัยทำงานต้องดิ้นรนออกไปทำงานนอกพื้นที่ เพราะสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเกิดการชะลอตัวค่าครองชีพเครื่องอุปโภคบริโภคมีราคาที่สูง รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายทำให้บุตรหลานไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุ บางรายปล่อยให้ผู้สูงอายุดำเนินชีวิตอยู่ตามลำพังด้วยเงินเบี้ยยังชีพเท่านั้น ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสหลายรายในสังคมมีโรคประจำตัวหรือต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่มีโอกาสได้ออกมาทำกิจกรรมต่างๆในสังคมบางรายอาจจะเกิดความน้อยใจหรือหมดกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อจากสาเหตุและปัญหาเหล่านี้ที่ทุกคนในชุมชนห่างไกลได้รับผลกระทบชมรมนักศึกษาคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีจึงได้จัดทำโครงการค่ายสาธารณสุขอาสาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ยากไร้ขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ด้อยโอกาสในชุมชนห่างไกลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นิสิตผู้เข้าร่วมโครงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารนิสิตผู้เข้าร่วมโครงการได้พัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมจริยธรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีความสามัคคีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มและรู้จักการเสียสละแก่ส่วนรวมให้กับนิสิตผู้เข้าร่วมโครงการโดยเป้าหมายในการดำเนินการคือการสร้างบ้านผู้ยากไร้บ้านคลองวังเกวียนหมู่ที่ 14 ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน1หลังปรับปรุงทาสีสนามกีฬาและติดมุ้งลวดห้องอนุบาลจำนวน3ห้องของโรงเรียนบ้านวังขอนตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยการดำเนินการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากชมรมค่ายสาธารณสุขจิตอาสาคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเทพองค์การสืบสวนการทุจริตหรือ FIO กิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีเทพ โรงพยาบาลศรีเทพ ท้องถิ่นอำเภอศรีเทพ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจัง แม่บ้านสาธารณสุขอำเภอศรีเทพ และโรงเรียนบ้านวังขอน